โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ผมนะครับ Furora Erikusa นะฮะวันนี้ก็จะมาเอ่อ
ไอ้ฟุโรระคนดัง
อ่า
คนดังคนดัง
คอม
โหมดนะครับใน
community คอมอะไรวะ
เออของ
คอม
อะไรนะ
เยสกูเป็นฟาง
community
เขามี
เอ่อคอม community mod นะฮะเป็นช่วงที่เราจะรีวิวเซิร์ฟที่เป็น
mod ครับผม
mod นะครับ
เยส
ใช่
ก็ครั้งนี้นะฮะเรามาอยู่เซิร์ฟ
โดย
Prop Hunt นะครับ เป็นเซิร์ฟที่
เยสพี่เอพี่เอผมติดกล้องด้วยเหรอ
จะมีมีอยู่สองสองฝ่ายนะครับ ใครติดกล้องก็ดูเอาเองครับ ไอ้นี่อย่าเพิ่ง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 พูดแทรกแทรกแท
เย้
<laughs>
รกครับ ผมอธิบายครับ
ครับวันนี้
ครับ
อ่า วันนี้เราอยู่กับโหมดแล้วครับอยู่วันนี้เราอยู่กับโหมด Prop Hunt ครับผม
ป๊อปอาย
อ่า
พร้อมหัน
ซึ่งเป็นโหมด อ่า ที่เป็นโหมดที่เด่นมากครับ ก็ ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าโหมดนี้เป็นโหมดใน
อืม
Garry's Mod หลายคนเคยเล่นแล้วนะครับผม
ครับ ก็จะเป็นโหมดที่เราจะมีของเป็นคนเป็นของเนาะเราไปซ่อน
เราจะรับบทเป็นของนะ
ใช่ครับ
เออ
มีเฮียอะไรมั่ง
เราจะรับ
ทีมแดงจะเป็นของนะครับ
เลย
ส่วนทีมฟ้าจะเป็นคนหานะฮะ ชิบหายแล้วครับ
ของรักของข้า
ซึ่งลาก่อนทุกคนนะครับ ผมหลุดอีกแล้วครับ
อุ้ย
ที่เอวได้หลุดลงไปนะฮะ
เรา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 จะไม่เราจะไม่ยิงมั่วนะครับ
เออ
คืออันนี้เราอันนี้คือเราจะไม่สามารถยิงมั่วได้นะครับผม
แล้วถ้า
เลือด
ยิงมั่ว
เกิดยิงหมดเลือด
จะลด
ชิบหายเลยฮะ
เราจะลดไปเรื่อยๆนะครับ
เลือดลดเร็วมากขอบอก
กูจะเป็นมูเมนต์กูจะมูเมนต์
ป่องตรง ฉันสู้มีแค่
กูสาทำคะแนนได้ดีแล้ว
อ่าโอเค
โอเคครับก็โหมดนี้นะฮะ
เมื่อกี้ค้าง
วิธีที่เราจะเอ่ออยู่นิ่งๆนะครับ เชื่อดีครับ มันต้องเผากูแน่ๆฮะ โอ้ กูนี่ อ่ะโดนได้แล้วครับ กูโดนแล้ว อ่า ก็โหมดนี้มีวิธีที่เราเป็นมุมมองแบบที่เราเห็นได้ครับ ก็คือกดที่ขวานะฮะเราจะเป็นมุมมองแบบนี้ทันทีนะครับ
มีมูเป็น
<laughs>
โอ้ คนนี้เนียน โอ้ มีแต่มีแต่คนเนียน
เรียบร้อย
แต่คนนี้มันมันติดเลยอะ น่าจะขยับออกมาหน่อย
ทำไมเพลงเซิร์ฟนี้มัน
ฉันขอสาปแช่งแก
น่ารักจังเลย
เฮ้ยกัดเนียนเว้ย
ตำรวจ
อืม
ไพโลเนี่ย ก็คือทีมฟ้านะฮะ จะเป็นคนเผาหานะฮะ ก็
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเรายิ่งเผาเนี่ยเลือดก็จะยิ่งลดนะครับ โอเคครับ เสริมนิดนึงนะฮะ Prop Hunt อันนี้นะฮะ มันจะเอ่อไม่ใช่ใช้แค่ไพโลได้ สายอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ อย่างเช่น เอ็น จี อะไรพวกนี้ใช้ Dispenser แต่บางสายเนี่ยจะโดนบล็อกไว้นะครับส่วนถ้าเกิดเลือดเราใกล้หมดนี้ให้ไปที่
หนี
Capture Point นะฮะ มันจะทำการทำให้เลือดเต็ม
มันจะมีเลือดให้เก็บ
อ่า เลือดให้เก็บแล้วกระสุนด้วยใช่ไหม
กระสุนด้วย
ไปที่ไม่มี
กระสุนด้วยครับ
กระสุนมีให้เก็บทุ
ไพโ
เหมือน
กที่ครับ
ล
อืม แค่นี้ครับ โหมดนี้ก็
เหมือน
สนุกใช้ได้ครับเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่ก็โปรโมทนิดนึงเนาะ
รู นะ
เป็นเซิร์ฟไม่ดีแคทนะครับ ก็เข้ามาสนุกสนานกันได้
เป็นเซิร์ฟเวทมนต์แมวนะ
ไอ พีผมจะไว้ด้านล่างนะครับ ใช่
ยัน
ฮะ
ผมจะทำอะไรบางอย่างเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยตั้งตรงนี้เว้ยเดี๋ยวจะได้เนียนๆเว้ย นี่เว้ย นี่เว้ย
ตรงนั้นกูเพิ่งตายไป
เอา เอาตรงไหนดี
ตรงไหนดีตรงไหนดี
พี่ยานผมตายอ่ะ
นี่ซ่อนในนี้แม่งเลยหน้าด้าน
เฮ้ยแล้วใครเด้ากูอะ
เอา ย้ายกันหมด
พี่แดนหวัดด
อะไร
ี กูอยู่ตรงจุดเกิดกูนี่แหละ
เย้
ผมจะเป็นผู้ชมเนี่ย
เฮ้ยตัว อะไรอะไรอะไรเป็นบินมาวะ
นี่กูโคตรเนียนเลย้อ่ะโอ้โหพี่
โอ ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
แดน พี่แดนเราเหมือนกัน เราหาที่ซ่อนไม่ได้เหมือนกัน
นายทำไมนายเนียน
เราเลยต้องมาซ่อนที่ซ่องเจ
โอ้โดน
จังอ่ะ
โดน
น้อย
นาย
first ไปแล้วโดน
ที่
ทำไม
first ไป
เอ่อ
นาย
แล้วโดน
ใกล้
เนียนจังอ่ะ
first ไปแล้ว
เหว
อ้าอ้าอ้า
เอาเอานายนาย
อย่าอย่าอย่า อย่า
เอ้ยกูจะโดนล้าน
ปาม
นาย
แล้ว
ปามปามมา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 อย่าอย่าอย่า
นายเป็นอะไร นายนายเป็น
อย่าอย่าอย่า
แม่
อะไร
อย่าไอ้
งร้อง
นายเป็นอะไรอ่ะนาย
นั่นไม่ใช่ปาล์ม
ใครวะ
นั่นมันไอ้ตาโซจีแฟนคลับมึง
นายนายอะไรอ่ะนาย
อ๋อ
นายเราตายแล้วนะนายนาย
ช่างผม
วิญญาณ
มีกูอยู่ทีมนี้คนเดียวแล้วเนี่ย
นายเรา คนเดียวเลยนายนายลองดูสิ
โอ้
พี่แดน
ยังอยู่เมื่อกี้ตกอันดับ
ดูดูไอ้มองไม่เห็นมึงได้ไงวะ
โอ้โอ้ โอ้ยรอดเหรอวะ
เจอยู่มั้ง
จะรอดเหรอวะ โอ้โห
เนียนสุดๆไม่มีคงไม่มีคนเข้ามาหรอก
เมื่อกี้เข้ามาแล้วก็ออกไป
เข้ามาแล้วก็ออก
งงอะ โอ้
ไอ้เหี้ย
อ้าว ใครวะ
แม่งวิ่งผ่าน
ทำไมคุณนี่
ฐานน่ะฐานน่ะมันบอกว่าฐานเอ้ยเอ็มหนีเออแม่งบอกว่าอยู่ที่ฐานแล้ว หนีหนีหนี
ไหนวะ
หนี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 
ไหน
โอ้โหบินมาเลย
หนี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 ออกจากฐานดิสัตว์เอ
มึงจะไปไหน
อยู่ไหน
มึงไม่เชื่อฟังกูอีก โอ้เนี่ย
มึงจะไปไหน
เอา
โอ้ออกจากฐานเออ มึงชิวๆไปเลยเอกระโดดไปหามันเลยยิงแม่ง
โอ้โห โคตรผิว
เอ๊ะมัน
ไม่
เฮ้ยเฮียต้นไม้
ไงล่ะ
ต้นไม้
ไม่ใช่แค่ต้นไม้เป็น ยางยางเหล็ก
เป็นยางเนี่ยที่กูวิ่งไล่อยู่เนี่ย เฮ้ยแป๊บ
พนูคิน
ไอ้ไอ้โดนฮาโนเกน
โดนาโดเคนตาย
นี่ซิสเตอร์โพนี่
ง่ายทำกูอ้าวอ้าว
นี่ซิสเตอร์โพนี่
ใช่ไม่ได้กูเปิดเดินบ้านมาแล้วตาย พี่เดน ทำไมพี่ทำเนี่ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย